เอ้า พ้อคนพอดีเลย พ่อใหญ่
อิหยัง
ข่อย เจ้าอยู่บ้านนี่บ่เนี่ย เจ้าเป็นคนบ้านนี่บ่
เอ้า ก็คนบ้านนี้เนาะ เจ้าก็เว้าแปลกๆ บ่แม่นคนบ้านนี้สิมาอยู่นี่ติ โอ้
เอ้า ก็ว่าแม่นเจ้ามาหารับจอกรับจ้างเนาะ
มารับจ้างหยัง ข้อยคนรวย <laughs> ข้อยบ่เฮ็ดดอกงาน เออ ข้อยคนรวย อันนี้ข้อยเฮ็ดออกกำลังกายซื่อ
อันนี้แม่นบ้านโนนหินแห่บ่
เออ บ้านโนนหินแห่นะ แม่นหยัง มีหยัง มีเรื่องอันใดเล่า
ข่อยมานำหาคนแหม
หาไผ
หาเพื่อนข่อย
ไปฮู้จัก
บ่ได้เจอกันโดนโดนแล้ว
มันเป็นหยังคือบ่มาหากันจักเทื่อ มันแม่นหมู่กันอยู่บ่
เอ้า ก็นี่เด้ ก็จังมีโอกาสมาหานี่เด้
โอ้ ผู้ใดหมู่เจ้าอะ
อีอั่นวาก
วากใส่เนาะบัดนี้ อยู่แถวนี้ก็วากหลายเด้อ คนชื่อวากเด้อ
นี่แม่
โอ้ มีรูปพร้อม
มีรูป
ได้เบิ่งดิ
อ่ะ เป็นหยัง คันบ่ชัดเจนเอารูปนี่ ข่อยวาดมาสองอย่าง คันบ่ชัดเจนเอารูปนี่
โอ้ย กูว่ารูปนี้แล้วคือแล้ว อันนี้คนดีนะ คนดี คนดีนะ แน่ใจแล้วว่า โอ้ย หามเอ้ย เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ กูก็หาเห็นดีละ อันนี้คนดีนะ เออ หน้าตาคือ
อันนี้
ยายวาก ยายวาก ข้อยฮู้จักอยู่ ยายวาก เออ
เจ้าจะบ้าไงวะแม่ โอ้ย
ข้อยกับยายวากก็ซี้กัน
ฮะ
ซี้กัน ซี้กัน
เอ้า
ไม่หยัง
เจ้าสิเว้าให้ข่อยฟังเฮ็ดหยัง ข่อยบ่ได้อยากรู้
เอ้า ก็ข้อยรู้จักลาว ก็ซี้กัน
เอาอีกแล้ว บาดนี้มันแม่นเรื่องเว้าสู่กันฟังอยู่ติ
เป็นหยังบ่แม่นเรื่องเว้าสู่กันฟังเดี๋ยวนี้
เอ้า
เป็นหยัง
มันได้ลูกได้ผัวแล้วติเนี่ย
เอ้า ก็ได้แล้ว
เจ้าเป็นผัวแล้วติ
ก็บ่ละ บ่แม่นผัว
เอ้า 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 คันบ่แม่นผัวเจ้าคือซี้กัน
เอา ก็ข้อยซี้กันอีหลี ซี้กันอีหลี ผัวข้อยก็ซี้กัน ผัวลาวนะก็ซี้กันกับข้อยนี่ล่ะ
ฮะ
ข้อยฮู้จักเบิดคนในครอบครัวนะ พ่อเฒ่าแม่เฒ่าลาวข้อยก็รู้จัก พ่อปู่แม่ย่าเขาข้อยก็รู้จัก ซี้กันเบิด
ไม่เคยพูดเลยนะเนี่ย
ก็ฮู้จักกันแบบรู้จักกันแบบสนิทกันนะ ซี้กันเบิดละ ซี้กันเบิด
ป๊า
ยายวากผัวลาว ปู่ลาวย่าลาว พ่อเฒ่าแม่เฒ่าผัวลาวก็ข้อยฮู้จักเบิด ข้อยฮู้จักเบิด คนในหมู่บ้านนะข้อยซี้กันเบิดละ ฮะ ซี้กันเบิด
ป๊า ด เจ้าซี้
มึงจะถอยหลังอย่ามาพี้จักหน่อยเนี่ย เออ อย่าให้กูเอียงไปละ กูอยู่คอหักตายแล้ว
ตกใจเนาะ ย่านโดนนำหมู่เนาะ
โดนหยัง
อันนั้นแล้ว
อีหยังอันนั้นนะ
โอ้ย เจ้าคือไปหาเอากับคนทั่วทีปแท้
เอาแนวใด คนเฮามันสนิทสนมกันก็ซี้กันธรรมดา
สนิทสนมกันมันต้องอันนี้กันลำเหลือ
เอ้า คนฮู้จักกันก็ต้องซี้กันเนาะ ซี้กัน ซี้กัน สนิทกันนะ สนิท ซี้กัน เจ้าคิดไปฮอดได้เดี๋ยวนี้
ซี้
เออ ซี้กัน
เพื่อนซี้ เพื่อนซี้นะ
แม่น เพื่อนซี้ คิดหยัง สมองคิดหยังอยู่
ตกใจเบิด หามึงเอ้ย
โอ้ย ใส่กูเบิ่งใหม่เด้อ เด้ โอ้ย พ่ออีแม่กูเว้ย อันนี้คนดีนะ คนดีนะ กูได้เป็นคนวาดเด้ ให้กูถามจักคำเด้